เปิดประเด็นข่าวค่ะ ปูตินประกาศขึ้นบัญชี 9 ประเทศหนุนอาวุธยูเครน รอรับสงครามนิวเคลียร์ เปิดระบบป้องกันภัยอาวุธรัสเซียเหนือกว่า สกัดของนาโต้ได้หมด จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ 8 กันยายน 2565 มีรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอนุมัติแผนจัดหาอาวุธเพิ่มเติมให้แก่ยูเครน คิดเป็นมูลค่า 675 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 2.43 หมื่นล้านบาท ลอยออสติน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุในที่ประชุม เกี่ยวกับแผนการสนับสนุนยูเครนระยะยาวที่จัดขึ้นที่ฐานทัพอากาศแรมสแตนในเยอรมนีเมื่อวานนี้ว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้อนุมัติแผนจัดหาอาวุธมูลค่า 675 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ยูเครนแล้ว ซึ่งรวมถึงการจัดหาระบบต่อต้านรถถัง ยานพาหนะหุ้มเกราะ และกระสุนปืนชนิดต่างๆ เหตุขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานมากว่า 6 เดือนแล้ว ส่งผลให้เกิดการสูญเสียขึ้นเป็นจำนวนมาก และล่าสุดก็มีกระแสความกังวลเรื่องที่อาจจะเกิดมหันตภัยจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซีย หนึ่งในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรป ที่ตั้งอยู่บริเวณสมรภูมิรบระหว่างกองทัพรัสเซียและยูเครน สหรัฐถือเป็นหนึ่งในชาติตะวันตก ที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่ยูเครน โดยมีข้อมูลว่านับตั้งแต่ที่เกิดเหตุขัดแย้งรัสเซียยูเครนขึ้นเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ สหรัฐได้ให้การสนับสนุนทางการทหารแก่ยูเครนคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วหรือ 3.6 แสนล้านบาท ในขณะที่ทางด้านของดร.ปฐมพงศ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการด้านบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ปูตินออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเทศที่หนุนอาวุธให้กับยูเครน โดยบอกว่าวลาดิเมียร์ปูตินประเทศที่ส่งอาวุธให้ยูเครนเตรียมโดนได้แล้ว ปูตินให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าประเทศที่ส่งอาวุธให้รัฐบาลยูเครนฆ่าชาวรัสเซียในยูเครน คือรัฐบาลอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา อังกฤษ เยอรมนี โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ลิทัวเนีย และสวีเดน อย่าคิดว่ารัสเซียจะนั่งมองดูอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไร ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ รัสเซียชนะครับ ไม่ต้องไปวิเคราะห์หรือตีความอะไรมาก เพราะรัสเซียเตรียมการอย่างดิบดี 1. รัสเซียเริ่มโดยการใช้ขีปนาวุธถล่มดาวเทียมอเมริกาที่ระบุ GPS ที่สำคัญสำคัญให้หมด 2. ใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกถล่มอเมริกาอังกฤษ ประเทศเหล่านี้สกัดอาวุธรัสเซียไม่ได้ บ้านเมืองจึงพังยับเยินกลับไปสู่ยุคหินสมัยหอย 3. พออเมริกายิงขีปนาวุธที่เหลืออยู่ถล่มรัสเซียบ้างรัสเซียก็มีระบบป้องกันภัยที่เหนือกว่า ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงสามารถสกัดขีปนาวุธของอเมริกาเกือบทั้งหมดได้ รัสเซียจะเป็นผู้ชนะ กองทัพรัสเซียจะสามารถปราบกองทัพอเมริกาได้เหมือนที่บรรพชนรัสเซียเคยปราบกองทัพนโปเลียนจนราบคาบมาแล้วในอดีต ผมไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยในเรื่องนี้ อีกอย่างขีปนาวุธสมัยนี้จำกัดพื้นที่ครับกัมมันตภาพรังสีในบริเวณที่เกิดสงครามน่าจะไม่กระจายมาถึงประเทศไทย ยกเว้นอาหารทะเลซึ่งอาจมีปนเปื้อนครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopc.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ